ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะ 10 นาทีนะคะ โยคะหฐโยคะเป็นโยคะที่ใช้ลมหายใจควบคู่ไปกับการลอยท่านะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากท่าเด็กหมอบก่อนเนาะ ท่าชายโพสนะคะ ขยับตัวเราให้อยู่ในเสื่อโยคะและยืดศอกให้ตึงให้ไกลออกไปด้านหน้านะคะ นั่งทับส้นเท้านะคะ พยายามอย่าให้มือเลยเสื่อนะคะ จินตนาการเหมือนมีใครสักคนจับข้อมือของเราดึงแขนเราไปด้านหน้ายาวๆไกลๆนะคะ แต่เราก็กดสะโพกทับส้นเท้าตัวเราเองไว้นะคะ จากตรงนี้นะคะ พอเราวางมือ ห่างกันประมาณ 1 ฟุตนะคะ ศอกยังยืดตึงอยู่นะคะ ค่อยๆตั้งส้นเท้าค่ะ ใช้ปลายเท้าทั้งสองแตะเสื่อค่ะ ยกลำตัวขึ้นเป็นท่า downward facing dog นะคะ ดันสะโพกขึ้นหาเพดานนะคะ ให้หลังเป็นเส้นตรงเดียวกัน ไม่โค้งหลังนะคะ วางส้นเท้าลง ที่พื้นเสื่อให้ได้มากที่สุดนะคะ Downward facing dog pose นะคะ ใครที่ตึงกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง แฮมสตริงอาจจะยืดขาได้ไม่ตึง ไม่เต็มที่ ส้นเท้าอาจจะลอยนิดนึงไม่เป็นไรนะคะ หายใจเข้าออกปกติค่ะ ในขณะที่อยู่ในท่านี้คือขยับนิ้วมือเท้า เข่าย่อยืดสลับไปมาค่ะ เป็น downward dog กระดกกระดิกก็ได้นะคะ เป็นการสร้างความพร้อมให้กับกล้ามเนื้อข้อต่อก่อนจะไปท่าอื่นๆเนาะ สลับขาขึ้นลงขึ้นลงค่ะ ให้กล้ามเนื้อข้อต่อขึ้นลงขึ้นลงค่ะ กลับลงมาเป็นท่า all four ค่ะ เช็คข้อมือให้ดิ่งตรงกับหัวไหล่นะคะ เป็นท่า all four ก่อนจะไปท่าวัวแมวเนาะ ต่อข้อตรงกับไหล่ เข่าดิ่งตรงกับ ขากว้างเท่ากับสะโพกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำท่า Cat and Cow 3 รอบเพื่อกระตุ้นกระดูกสันหลังนะคะ หายใจเข้าขึ้นอกเชิดคางขึ้น หายใจออกแขม่วหน้าท้อง เก็บคางชิดอกโก่งหลังขึ้นค่ะ อีก2รอบค่ะ หายใจเข้าขยายส่วนอก ยืดคางเงยหน้าขึ้น ยกสะโพกขึ้น หายใจออกแขม่วหน้าท้องม้วนกระดก สะโพกลงโก่งหลังขึ้นค่ะ อีกรอบเดียวค่ะ หายใจเข้าขยายส่วนอกยืดคางเงยหน้า สุดท้ายหายใจออกเขมวหน้าท้องม้วนกระดูก ก้นกบลงโก่งหลังเก็บคางชิดอกตามองที่สะดือค่ะ กลับมาเป็นท่าออโฟค่ะ ต่อไปเราจะ เพิ่ม ความยืดหยุ่นให้คอบ่าไหล่นะคะ ยกแขนขวาขึ้นหาเพดานค่ะ ค่อยๆสอดแขนขวาไปใต้แขนซ้ายค่ะ ทำแบบนี้อีกขึ้น มองตามมือขวา หายใจออกค่อยๆสอดแขนขวาค่ะ ถ้าหายใจตามที่จะบอกปกติไม่ได้ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจตามปกติได้นะคะ หายใจออกซ้อนแขนขวาใต้ลำตัวค่ะ กลับไปสู่ท่าออโฟค่ะ แล้วเปลี่ยนแขนซ้ายยกขึ้นด้านบนมองตามมือซ้ายหายใจเข้า หายใจออกสอดแขนซ้าย อีก2ครั้งค่ะ หายใจเข้าขึ้น หายใจออกสอดแขนซ้ายค่ะ อีกครั้งเดียวค่ะ หายใจเข้าขึ้น ตามมองตามมือซ้ายนะคะ หายใจออกค่อยๆสอดแขนซ้าย แล้วกลับมาเป็นท่าเริ่มต้นค่ะ ต่อไปจะสร้างความพร้อมให้กับกระดูกสันหลังส่วนล่างสะโพกของเราและต้นขานะคะ ค่อยๆขยับเข่าทั้งคู่ให้ชิดกันค่ะ เรายังอยู่ในท่าออโฟแต่ว่าเข่าชิดนะคะ ยื่นขาขวาไปด้านหลังค่ะ ค่อยๆยกขาขวาขึ้นสูงๆค่ะ แล้วเงยหน้าช้าๆ พอหายใจออกค่อยๆพับเข่าขวามาหาอกค่ะ คางเก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้ายืดยกขาเงยหน้าขึ้น หายใจออกเก็บขา เก็บเข่าหาคางชิดอกค่ะ อีกครั้งหนึ่งค่ะ หายใจเข้ายืดยกสูงเงยหน้า หายใจออกเก็บเข่าขวามาหาอกค่ะ แล้วเปลี่ยนข้างค่ะ ยื่นขาซ้ายไปด้านหลังค่ะ ยกขาซ้ายขึ้นสูงเงยหน้าขึ้น หายใจเข้า หายใจออกเก็บเข่าซ้ายมาหา อกค่ะ เก็บคางชิดอกค่ะ หายใจเข้าอีก2ครั้งค่ะ เข้าขึ้น ออกลง อีกครั้งเดียวค่ะ ยืดขาซ้าย ยกสูงเงยหน้า เก็บคาง เก็บเข่าชิดอกค่ะ แล้วค่อยๆนอนคว่ำค่ะ ลาดลงไปกับพื้นค่ะ ต่อไปเราจะทำท่าคอปพาโพสค่ะ มือไว้ข้างอกค่ะ พยายามอย่าใช้มือดันพื้นนะคะ ใช้กล้ามเนื้อหลังในการดันยกลำตัวขึ้นนะคะ เป็นคอปบ้าโพสค่ะ แล้วถอยสะโพกทับส้นเท้าค่ะ เป็นเด็กหมอบค่ะ หายใจเข้าขึ้นมาเป็น all four อีกครั้งค่ะ ตั้งส้นเท้าค่ะ หายใจออก downward facing dog ค่ะ ยกขาขวาไปด้านหลังสูงค่ะ นำเท้าขวามาคว่ำไว้ นิ้วก้อยขวาค่ะ วางเข่าซ้ายด้านหลัง ที่เสื่อค่ะ แล้วเงยหน้าขึ้นด้านบนค่ะ หายใจออกมองลงที่เสื่อค่ะ วางมือเต็มมือ ยกเข่าซ้ายลอยจากพื้นหายใจเข้า ดึงเท้าขวา กลับไป downward facing dog ค่ะ ขึ้นค่ะหน้าเท้าซ้ายมา ข้างนิ้วก้อยเท้าซ้ายค่ะ วาง เท้าขวาลงค่ะ ยก หน้าอกขึ้นหายใจออกมองลงค่ะ หายใจออก เป็นท่า หมอบกราบอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฝ่าเท้าประกบกันนะคะ สู่ท่าผีเสื้อนะคะ ถ้าใครรู้สึกเจ็บตึงเข่านะคะ ไม่ต้องดึงเท้า ใกล้ลำตัวมากนักก็ได้นะคะ เท้าห่างออกไปนิดนึงก็ได้นะคะ เข่าจะลอยนิดนึงก็ไม่เป็นไรนะคะ สาเหตุที่เข่าลอยเพราะว่า มันยังตึงอยู่ มันยังยืด ไม่ได้เท่าไหร่เนาะ ทำเท่าที่เราไหวนะคะ เราทำท่าผีเสื้อแล้ว มือจับเท้าก็ได้ หรือไม่ถนัดจะแตะไปที่พื้นด้านหน้าเท้าก็ได้นะคะ หายใจเข้าในท่านี้นะคะ พยายามยืดกระดูกสันหลังขึ้น หายใจออกค่อยๆพับเอวจากข้อต่อสะโพก ค่อยๆงอศอกออกด้านข้างช้าๆนะคะ หรือจะไต่มือตามพื้นออกไปด้านหน้าก็ได้นะคะ เอาเท่าที่เราถนัดค่ะ แล้วก้มลงเท่าที่ไหวนะคะ ก้มลงก็ดี ก้มไม่ลงก็ดีค่ะ วางหน้าผากลงที่พื้น ถ้าไหวนะคะ บางท่าเราก็ทำได้ดี บางท่าเราก็ทำไม่ได้ ไม่เป็นไร ไม่ต้องซีเรียสค่ะ ขอให้ทำขยับก็เท่ากับออกกำลังกายแล้วค่ะ ขยับ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ตั้งเข่าขึ้นมาค่ะ เข่าชิดเข่าค่ะ เท้าชิดเท้าค่ะ หลังตรงค่ะ ให้นำมือขวาไปวางแตะพื้นด้านหลังเนาะ เราจะบิดตัวง่ายๆกันนะคะ เข่าชิดกันตลอดเวลาค่ะ มือขวาที่พื้นด้านหลัง ขยับเขยื้อนเปลี่ยนตำแหน่งได้นะคะ เอาเท่าที่เรา รู้สึก แค่แตะนะคะ มือขวา พับศอกซ้ายขึ้นงอขึ้น แล้วคอศอกซ้ายมาที่เข่าขวาค่ะ ใครที่เอาศอกซ้ายมาคอสไม่ได้แบบนี้ ให้เอาแขนซ้ายกอดเข่าเป็น option ง่ายนะคะ แต่ถ้าไหว cross นะคะ จะตั้งมือจะมือแตะสะโพก หลังตรง แล้วขยับมือขวาให้ดีค้างไว้ค่ะ แล้วบิดลำตัวมองข้ามไหล่ขวา เราพยายามโฟกัสที่ลำตัวนะคะ บิดลำตัวมากกว่าบิดคอนะคะ หายใจเข้าออกปกติ อกขยายไหล่เปิดขมวพุงค่ะ หายใจปกติสบายคอสบายหลังนะคะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ ขาเข่าสะโพกยังอยู่เหมือนเดิม เอามือซ้ายวางด้านหลัง เปลี่ยนข้างเฉยๆนะคะ มือซ้ายไม่รับน้ำหนักนะคะ มือซ้ายแตะพื้นเฉยๆนะคะ มือซ้ายแค่แตะๆนะคะ แขนขวามากอดเข่า หรือเอาศอกขวามาคอสกับต้นขาแบบนี้ หรือเอามือขวาแตะสะโพกก็ได้นะคะ แล้วอกซ้ายขยายไหล่ซ้ายเปิดทวิตปิดลำตัวมองข้ามไหล่ซ้ายค่ะ บิดคอตามไปเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ ท่าที่บิดตัวนะคะ ใช้แกนกลางลำตัวในการบิดนะคะ เราไม่ได้พยายามจะบิดคอนะคะ ท่านี้นะคะ พยายามใช้ลำตัวในการทวิตนะคะ คอสบายๆ หายใจปกติค่ะ หายใจเข้ากลับมาตรงกลางปล่อยมือค่ะ ยืดขาทั้งคู่ตึงยาว ขาซ้ายยังอยู่ที่เดิมนะคะ ดึงเท้าขวาเข้ามาให้ชิดกับสะโพกนะคะ มีช่องว่างเล็กๆตรงกลางระหว่างต้นขาซ้ายกับเท้าขวานิดนึงค่ะ ประมาณหนึ่ง ฝ่ามือเนาะ ให้นำแขนซ้ายออกไปวางด้านข้างค่ะ ยกแขนขวาขึ้นด้านบนค่ะ แขน ขาแหวกกลางค่ะ แล้วโน้มตัวไปด้านหน้า พยายามให้ไหล่ขวาต่ำกว่าหัวเข่าขวา แล้วกางแขน หมุนไหล่ของเราช้าๆ นำมือไปจับกัน ที่ด้านหลังสะโพกขวาค่ะ มือไปจับกันด้านหลังสะโพกขวานะคะ ทำไม่ได้ใช้ผ้าใช้เชือกได้นะคะ ถ้าใครไหวก็จับข้อมือได้นะคะ เพิ่มความตึงเพิ่มมากขึ้นเนาะ ยืดตัวให้ตรงค่ะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ มองเข่าซ้ายตัวเอง เหมือนเราจะก้มลงจูบเข่าซ้ายนะคะ เป็นท่ามาริสยาสนะเอนะคะ ท่านี้สร้างความยืดหยุ่นให้กับไหล่และต้นขาด้านหลังนะคะ สะโพกค่ะ แล้วช่วยนวดอวัยวะภายในช่องท้องนะคะ ค้างในท่านี้หายใจเข้าออกปกติสบายๆ จากมาริสยาสนะเอแล้วปล่อยมือ แล้วดึงตัวกลับขึ้นมาค่ะ ขาเข่าเท้าอยู่ที่เดิมนะคะ นำมือขวาไปวางด้านหลังค่ะ เดี๋ยวเราจะต่อด้วยมาริสยาสนะซีค่ะ เอาศอกซ้ายกอดเข่าก็ได้นะคะ หรือขัดเข่าซ้ายก็ได้ เอา ศอกซ้ายขัดเข่าขวาค่ะ แล้วค่อยๆขวาหันทวิตบิดตัวค่ะ มองข้ามไหล่ขวาค่ะ หรือเอาแขนซ้ายล็อกหน้าแข้งค่ะ ทำเท่าที่ไหวนะคะ หลังตรงอกขวาขยายไหล่ขวา มองข้ามไหล่ขวาไปด้านหลังค่ะ เป็นท่า มา ริ ท่า มาริสยาสนะสี่ ค่อยๆกลับมามองตรงค่ะ ปล่อยแขนปล่อยมือช้าๆค่ะ ยืดขาขวาออกมาค่ะ หายใจปกติค่ะ สลับเปลี่ยนขาเปลี่ยนข้างค่ะ จัดสะโพกจัดขาตัด ตั้งเข่าซ้ายขึ้นมาค่ะ เท้าซ้ายใกล้ๆซ้าย เคลียร์มือขวาไปวางด้านนอกก่อน ยกแขนซ้ายขึ้นหาเพดาน แขนซ้ายแหวกกลางไป แล้วโน้มตัวไปด้านหน้า พอเราโน้มตัวแล้ว เข่าซ้ายยังตั้งอยู่ จัดไหล่ซ้ายให้ต่ำกว่าไหล่ซ้ายนะคะ กลางหมุนออกช้าๆ นำมือไปจับกันด้านหลังสะโพก ถ้าไหวนะคะ วางมือแตะลงที่ก้นก่อนก็ได้นะคะ มองไปที่ไหล่ขวาตัวเราเองนะคะ ค่อยๆค่อยๆก้มลงตัวลงเหมือนเราจะบรรจงจูบไปที่เข่าขวานะคะ ทางนี้จะอึดอัดเล็กน้อย ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะรู้สึกว่า ตึงไปทุกอย่างเนาะ แต่กล้ามเนื้อได้ทำงานนะคะ ค้างอยู่ในท่านี้พยายามหายใจเข้าออกปกติให้ได้นะคะ อย่าเกร็งมากเกินไปนะคะ กลับขึ้นมาพร้อมลมหายใจเข้า ปล่อยแขนปล่อยมือค่ะ มือซ้ายไปวางด้านหลังค่ะ โดยที่ขายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ พับศอกขวาไปครอสไว้ที่เข่าซ้ายนอกปานุสยาท่ามนุษยาสนะซีนะคะ กอดเข่าก็ได้นะคะ ออปชั่นง่าย ถ้าใครความยืดหยุ่นดีโอบล็อก พันไว้ ด้านหน้าหน้าแข้งซ้าย ถ้าใครไหวก็เอามือมาจับกันจะยังไม่ไหวเนาะ ก็ทวิตบิดตัวธรรมดา หายใจเข้าออกมองข้ามไหล่ซ้ายไปนะคะ ค้างไว้ 3 2 1 โอเค หันกลับมาตรงกลางค่ะ มากค่ะสำหรับหฐโยคะ 10 นาทีในวันนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้นะคะ อย่าลืมฝึกวัน การยืดหยุ่นต้องอาศัยการฝึกในทุกๆวันนะคะ โยคะบำบัดวินัยคือสิ่งสำคัญ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ